สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้เรามาพบกับวัตถุมงคลนะครับ อีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมครับ และเป็นอีกหนึ่งมิติใหม่ของเหรียญหลวงพ่อพัฒน์เลยนะครับกับเหรียญรุ่น ยิ้มร้อยปีเศรษฐีร้อยชาติโอ้โห ปีนี้ปี 2564 นะครับที่ปีจัดสร้างรุ่นนี้นะครับดูหน้ากล่องนะครับโอ้โหหน้ากล่องนี้ค่อนข้างจะ เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับนี่โอ้โหหน้ากล่องเป็นรูปของหลวงพ่อพัฒน์ด้วยนะครับ รุ่นนี้การรุ่นเนื้อเป็นรายการกล่องขาวอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามา เหรียญข้างในค่อนข้างจะสวยด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูจำนวนการจัดสร้างรายการเหรียญกันก่อนเลยนี่ครับ โอ้โห ข้างหลังเป็นไก่นะ ข้างหลังเป็นไก่อย่างนี้นะครับ นี่ครับรายการรุ่นโอ้โหหน้ากากทองคำด้วยโอ้โห เหรียญเป็นไก่นะครับนี่โอ้โห เหรียญเป็นไก่รายการจัดสร้างนะครับ ถ้าเป็นลังธรรมดานะครับลังธรรมดาเนี่ยจะรายการราคา ต่อลุ้นเนื้อหรือราคาจองครับอยู่ที่ลุ้นละ249 บาทนะครับ249 บาทนะรายการลุ้นมีถึง79รายการนะครับ1ลังการันตีเนื้อเงินหน้าทองคำ1นวะหน้าทองคำ1และเนื้อเงินลงยาอีก3ครับโอ้โห จำนวนการจัดสร้างอยู่ที่100ลังนะครับ100ลังเท่านั้นนะครับ จำนวนการจัดสร้างนะครับเนื้ออื่นก็มีเนื้อฉนวนนี่เนื้อฉนวน เนื้อบาก้าซาตินบาก้าลงยานะครับเนื้อทองเหลืองเนื้อปีกเครื่องบิน เนื้อ 3K องค์ทององค์เงินองค์นาคนะครับแบ็คโรเดียม 4K 2K พื้นเงินพื้นทองกระไหลทองกระไหลเงินโอ้โหลงยาดำลงยาเต็มหมดเลยนะเนี่ยแล้วก็มีทองแดงผิวไฟทองแดงหน้ากากทองแดงซาตินเนื้อตะกัวโอ้โหตะกัวสร้างน้อยด้วยนะตะกัวมีแค่กี่รายการเองครับเนี่ยตะกัวมี69 4รายการเองโอ้โหตะกัวก็ถือว่าน้อยนะครับเรามีกระไหลทองพ่นทรายกระไหลเงินพ่นทรายกระไหลนาคพ่นทรายแล้วก็เนื้อสัตตะโลหะก็น้อยนะครับนี่อุ้ย รายการที่79เนื้อสัตตะโลหะลงยาดำแดงหน้ากากชุบทองแท้โอ้โห ยิ้มรับทรัพย์รับโชคกับยิ้มร้อยปีเศรษฐีร้อยชาติมาดูเหรียญจริงเลย <laughs> นี่ครับมีอยู่4กล่องนะครับนี่มีอยู่4กล่องรายการรุ่นเนื้อผมชอบกล่องมากรูปแบบกล่องโอ้โหเหรียญแรกผมเนื้ออะไรนะครับเนี่ย มาโอ้โหติดใบรายการชัดเจนอยู่นะครับเดี๋ยวขอซูมหน่อย ติดใบรายการชัดเจนอยู่ครับรุ่นนี้นี่รายการที่20อันนี้ผมได้มานี่เขาเขียนเลขให้ด้วยเนื้อบาก้าหมายเลข143โอ้โห นี่ครับ เดี๋ยวออกจากซีนได้ไหมออกจากซีนได้โอเค มาดูความคมชัดนะครับ เดี๋ยวปรับไฟผมหน่อยเผื่อแสง ความคมชัดโอ้โหขอบเหรียญเป็นคล้ายๆป้องอ้อยนะปอกเหรียญ ขอบเหรียญนะครับคล้ายๆป้องอ้อยเป็นลงยาจีวรข้างล่างเขียนว่ายิ้ม100 ปีเศรษฐี100ชาติเป็นชื่อรุ่น นะครับนี่ ความนูนก็ถือว่าโอเคข้างหลังโอ้โห เป็น masterpiece ลงยาหน้าหลังทุกเหรียญเลยนะเนี่ยที่ผมเห็นนะครับนี่ครับอันนี้เป็นลงยาหน้าหลังเขียวก็มีเขียนว่าหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโม เป็น นี่ครับ นี่ครับเป็นพระปิตามีไก่โอ้โห และปีสร้างแล้วเขียนนี่ครับ ต่อโค้ดก็คือพัด100นี่ต่อโค้ดตรงนี้พัด100นะครับในต่อโค้ดตัวนี้นะพัด100นะครับ นะครับมาอันนี้เหรียญแรกโอ้โหโอเคอยู่นะต่อไปครับเนื้ออะไรต่อดีโอ้โหเนื้ออะไรเนี่ย เนื้อชอฉนวนครับฉนวน ลงยาจีวรพื้นเขียวครับเนื้อฉนวนนะ เนื้อฉนวนเนื้อโอ้โหลงยาเขียวหน้าหลังเหมือนกันนี่ครับ เลขโค้ดอยู่นี่94เนื้อฉนวนเหมือนกันนะครับวัดความกว้างก่อน ผมจะลืมวัดความกว้างของเหรียญให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดู ความค่อนข้างจะใหญ่นะเป็นเหรียญรูปไข่พิมพ์ หน้าใหญ่ค่อนข้างนี่ครับความกว้างที่3จุดประมาณ 3.2 เลย นะครับความยาวอยู่ที่ประมาณ4นะครับ4พอดีโอเคก็ถือเป็นเหรียญขนาดค่อนข้างใหญ่ไก่ลงยาได้ดีต่อไปครับ อีกเนื้อโอ้โหเนื้ออะไรเนี่ย ต่อตะกั่วโอ้โหตะกั่วก็สร้างน้อยนะเนื้อตะกั่วหมายเลข73ครับเป็นเนื้อตะกั่วลงยาจีวรแดง ลงยาพื้นแดงดำนะครับนี่ข้างหลังก็ลงยาไก่ นี่ครับโค้ดตอกใช่ไหมตอกเนาะดูเนาะโค้ดตอกนะครับเป็นโค้ด โอ้โหลงยาไก่นะนี่เนื้อตะกั่วนะครับ หมายเลขก็เป็นเลขไทยเหมือนกันนะครับรุ่นสุดท้าย เนื้ออะไรของผมเนี่ย โอ้เนื้อปีกเครื่องบินครับ เนื้อปีกเครื่องบินนี่ปีกเครื่องบินลงยาจีวรลายเสือนะครับ เนื้อปีกเครื่องบินลงยาไก่ทุกเหรียญเลยนะครับ สำหรับรุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็เช่าหาบูชาดูเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สร้างไม่เยอะด้วยนะครับก็น่าสะสมบูชานะครับ ก็สามารถเช่าหาบูชาได้กับเหรียญหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆนะครับขาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภสวัสดีครับ